คนแต่ละราศีเป็นไงกันบ้างเราไปสองราศีละเรามาราศีที่สามครับ เราจะมาถามไพ่ธาโร่ นะครับถึงคนราศีมิถุนครับว่าในรอบเดือนนี้คนราศีมิถุนชีวิตเขาเป็นอะไรและอย่างไรกันบ้าง จริงๆก็ต้องต้องมีเรื่องอธิบายเนาะ แต่ว่า ก็อธิบายเลยก็ได้ระหว่างรอ เออยังไม่อธิบายเอาราศีมิถุนให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายหลังจากราศีมิถุนจบนะครับเรามาดูเรื่องการงานของคนราศีมิถุนครับ คนราศีมิถุนเกณฑ์การงานคนราศีมิถุนได้ไพ่เป็น Nine of ครับอู้มีให้อะไรที่รับมือทุกอย่างสำคัญทุกอย่างจำเป็นทุกอย่างต้องทุกอย่างต้องแตะทุกอย่างต้องเดิมเนินการทุกอย่างมันต้อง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 แล้วต้องรีบต้องประคับประคองต้องดูต้องแลทุกอย่างต้องทำนะเป็นเรื่องที่คนราศีเมถุนต้องลงเข้าไปจัดการต้องไปรับมือต้องตรงนี้นะชีวิตไม่ได้มีอะไรหรอกมีแต่ความอึดอัด ทุกอย่างสำคัญหมดอะแต่มีสองมืออะ เวลามีเหลือกี่ชั่วโมงเดี๋ยวกันนะโดนพักไปหกใช่ไหม ไม่ใช่สิโดนพักไปหกโดนพักไปหกสิบแปด ยี่สิบสี่ก็เหลือมาสิบแปดชั่วโมงนอนไปแปดก็เหลือสิบชั่วโมง ที่ต้องทำอะไร โอ้โหเวลา เท่านั้นอะ คุณต้องทำงานดึกอยู่แล้วต้องตื่นให้เร็วเพื่อจัดการหลายอย่างให้มันสำเร็จจะเดินทางไปไหนก็ไม่สะดวกจะพูดคุยกับใครก็ไม่สะดวกจะทำอะไรมันก็ไม่เหตุการณ์หลายอย่างมันไม่เอื้ออำนวยกับการทำงานของคนราศีมิถุนเลย คราวนี้ตกมาเป็น Nine of Cup ไม่ได้ความอึดอัดใจในการที่จะเสนออะไรในการที่จะจัดการอะไรการที่เลือกอันนี้มันก็ทบอันนั้นอันนั้นก็ต้องเลือกอันนี้ก็ต้องทำมันเหมือนสภาวะตอนเนี้ย ผู้คนบอก ไม่เท่าเทียมคนนี้ไม่ได้คนนั้นไม่ดีไม่ได้อิงการเมืองนะแต่พูดเฉยๆแต่จริงแล้วทุกอย่างเขาพยายามประคับประคองทุกอย่างมันครบหมดเขาต้องรับมือหมดมันเปรียบเปรยเลยกับไพ่เก้าถ้วยเนี่ยไพ่เก้าถ้วยก็ทุกอย่างมันต้องประคับประคองทุกอย่างมีความสำคัญทุกอย่างมันต้องจัดการคนราศีเมถุนแบบ เลือกไม่ถูก แบกไว้เยอะ รับผิดชอบมากงั้นเกณฑ์การงานในช่วงวันนี้บางทีเขาต้องเข้าไปทำงานคนเดียวกับคนอื่นได้ work from home บางครั้งบางทีเขาต้องเข้าไปเอาของที่ออฟฟิศเพราะไม่มีใครสามารถจัดได้เท่าเขา คนราศีเมถุนเลย เหมือนมีความรับผิดชอบ มากขึ้น แล้วเขาต้องทำด้วยเพราะทุกอย่างมันจำเป็นเพื่อให้งานมันเดินไปได้ต้องบอกคำนี้นะแล้วเนี่ยทุกอย่างมันติดล่าช้าอยู่แล้วทำไมทำตอนทุกสิ่งทุกอย่างจะมีข้ออ้างหมด คนราศีเมถุนก็ต้องรับฟังตามข้ออ้างนั้น มีงานให้ทำคุณก็คิดว่าดีแล้วที่มีงานให้ทำคุณต้องคิดในมุมนี้ว่าดีแล้วที่มีงานให้ทำเพราะว่า ในเมื่อคุณมีงานทำแล้วเนี่ย คุณก็ยังใช้ชีวิตคุณต่อไปได้เลี้ยงดูชีวิตคุณต่อไปได้แต่ถามว่าเหนื่อยพอคุ้มกับงานไหมไพ่การเงินมันได้เป็นหก ไม้ six of wands ก็คุ้ม ก็คุ้มในการที่จะทำเนาะ เงินคุณราศีมิถุน ไม่ค่อยขาดต้องบอกคำนี้ คนราศีมิถุนเงินไม่ค่อยขาดแต่ถามว่าจริงๆอ่ะทุกราศีอันนี้เป็นราศีที่สามที่ผมเห็นมุมเล็กๆว่าคุณต้องเอาเงิน ที่คุณจะทำเพื่อไปเช่นบางคนเก็บเงินเพื่อท่องเที่ยว ช่วงเวลาเนี้ยคนบางอะไรพวกนี้นะคนราศีมิถุนที่เห็นอาจจะเงินไปติดคากับ ทัวร์ ติดคากับตั๋วเดินทางติดคากับอะไรก็ตาม เพื่อจะเดินทางก่อนหน้านี้แล้วคุณนะช่วงเวลาเนี้ย คุณต้องไปเรียกมันกลับมาเพราะคุณไม่ได้เดินทางคุณต้องพยายามไป refund มันนะได้เท่าไหร่ก็ต้องเอาเท่านั้นบางคนนะครับวางแผนในการที่ท่องเที่ยวโน่นซื้อทัวร์เรียบร้อยแล้วมันติดต่อใครไม่ได้บางทีบางครั้งต้อง refund กลับมาเพื่อเอาเงิน เก็บไว้ก่อนเงินคุณได้เงินกลับมาคนราศีมิถุนเห็นเงินดีได้เงินดีจากการ refund refund เงินที่ สำรองไปเพื่อจะไปท่องเที่ยวจ่ายไปก่อน จองตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมเนี่ย refund กลับมาหมดสองคนราศีมิถุนเป็นราศีนึงที่ได้รับเงินช่วยเหลือเยอะมาก ได้รับเงินช่วยเหลือเยอะมากแต่มันมาจากการกระทำของคนราศีมิถุน งั้นคนราศีมิถุนเข้าเกณฑ์เยอะ งั้นเงินเดือดร้อนไหม ก็ ก็เดือดร้อนแหละ ต้องบอกคำนี้นะแต่มันมีเงินช่วยเหลือเข้ามาเยอะทำให้การเงินอะไรก็ตามมันก็ยังพอไปได้ถ้าคนราศีมิถุนเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ใจหรือไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องเงินเท่าไหร่เขาสนใจในเรื่องของการทำงานเขามากกว่างานซีเรียสเขาจะมีงานที่ต้องทำเขามีสิ่งที่ต้องทำเงินเขาเลยแบบเอ้ยใช้มีก็ใช้แต่ไม่ได้ ระวังในหนึ่งการใช้สุรุ่ยสุร่ายเพราะหกไม้มันมันใกล้เคียงกับการใช้สุรุ่ยสุร่ายบางครั้งบางทีก็ไม่ได้ใช้อะไรก็ใช้ไปสิก็ไม่ได้มีต้องไปจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นก็ไปจ่ายแบบ สุรุ่ยสุร่ายสุดท้ายจะมีปัญหานะ สุดท้ายมันมีปัญหา ต้องบอกว่าพยายามระมัดระวังสองการก่อหนี้ในอนาคตข้างหน้าคนราศีมิถุนเห็นอีกมุมหนึ่งก็คือว่าบางคนครับ เอ่อไม่ได้วางจริงก็วางแผนไว้แหละ แต่คือถ้าช่วงเวลานี้ ไม่ได้คิดว่ามันจะสะดุดขนาดนี้ บางทีต้องเอาสมบัติเก่า เอาของเก่ามาเคลียร์ปัญหาเรื่องหนี้สินหรือเงินอนาคตที่คุณได้ใช้ไป เพื่อมัน drop ลงแต่ผมแนะนำคนราศีมิถุนว่าถ้ามันเป็นปัญหาเรื่องของหนี้สิน แล้วคุณยังไม่สามารถหาเงินมาใช้ได้คุณลองติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่หรือติดต่อไปหากับ เขาเรียกเจ้าหนี้คุณใช่ไหมแบงก์ คู่ค้าหรืออะไรก็ตามว่ามีความช่วยเหลืออะไรกันได้บ้าง บางครั้งบางทีคุณอาจจะได้รับการบอกแล้วคนราศีมิถุนได้รับการช่วยเหลือเยอะมากไงงั้นลองเข้าไปคุยงั้นคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือในการที่ไม่ต้องชำระเงิน แต่ดอกต้องเดินนะมันต้องเสียอะไรสักอย่าง เพื่อให้คุณผ่านช่วงนี้ไปได้ แต่ถ้าคุณมีกำลังคุณค่อยๆทยอยทยอยจ่ายไปหรือถ้าคุณมีสมบัติเก่าเก็บไว้ช่วงนี้เป็นช่วงที่เอาสมบัติเก่ามาใช้ นะครับคราวนี้มาดูความรักของคนราศีเมถุนความรักเราแบ่งเป็นสอง part อยู่แล้วก็คือคนโสดคนราศีเมถุนครับคนโสดณช่วงเวลานี้หู อืม วุ่นวายเยอะมันเป็นตกเป็น King of ครับเอ่อกลับหัว ไม่ได้ตัดสินใจเลยหรอก ก็แค่ เขาแค่อืมฉันอยู่ของฉันได้ ฉันไม่ต้องคือเข้าใจสัจธรรมไปเฉยๆซะเฉยๆว่าเออก็ฉันก็อยู่ของฉันได้ ฉันก็อยู่ของฉันนี้แหละใครเข้ามาก็ตามอะไรเยอะไม่เอาตัด เออแปลกนะอะไรเยอะไม่เอาตัด ไม่ใช่ว่าไม่ดีไม่ได้ชั่งน้ำหนักคำว่าดีหรือไม่ดีด้วยแต่อะไรเข้ามาเยอะเยอะมากไปมากเกินไปเยอะวุ่นวายไม่เอาตัด นี่คือสิ่งที่คนราศีเมถุน ที่เป็นคนโสด อู้ยขอประทานอภัยครับ ที่เป็นคนโสด คิด และรู้สึกอยู่ นั้นอะไรที่เข้ามาวุ่นวายมากเกินไปเขาตัดเขาขอวาง เขาขอ ใช้ชีวิตอย่างเงี้ย ไปก่อน อย่าวุ่นวายอะไรเขาเยอะบางคนก็มาอุ้ยเนี่ยเราถึงเวลาต้องมานั่งตัดอมมาไปไปตัดข้างหน้าไปตัดสินใจข้างหน้าไม่เกี่ยวกับฉันบางทีบางครั้งก็ต้องอะไรอ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องเลือกฉันไม่ต้องฉันเป็นฉันฉันตัดตัวฉันเองได้เลือกที่เอาตัวเองออกมาจากสิ่งอย่างที่มีปัญหาเพราะบอกว่าฉันอยู่ด้วยฉันด้วยตัวเองได้ บางทีบางครั้งครับตกเป็น King of ครับกับหัวไปเจอหก ไปเจอเก้าถ้วยและหกไม้ถ้าพูดถึงคนโสด บางทีบางครั้งตัดสินใจ กับเรื่องราวที่มันคลาคาซังมานาน จีบกันอยู่นั่นแหละ ไม่ลงเอยสักที ตัดสินใจว่าโอเคไม่เป็นไรเธอก็มีชีวิตของเธอฉันก็มีชีวิตของฉัน อืมเราถอยกันคนละก้าวยืนคนละก้าวโสดเฉยเลยอันนี้โสดเต็มๆเลยไม่ได้บอกจะเพื่อเลือกคนใหม่ด้วยแค่ฉันอยากมีมีที่ของฉันแล้วมัน ก็ไม่เห็นต้องอะไรกับเธอเยอะนี่ฉันก็อยู่ของฉันได้เธอก็อยู่ของเธอได้ก็ก็ต่างคนต่างอยู่ก็จะเป็นเรื่องจะดีกว่า เขาคิดอย่างนี้คราวนี้มาดูคนมีคู่ครับ คนมีคู่ราศีเมถุนได้ไพ่มาเป็น Page of Pentacles กับหัวคนมีคู่ครับณช่วงเวลานี้เนาะ ทำแต่งาน ทำแต่เรื่องจำเป็นทำแต่เรื่องสำคัญ คุณคิดว่าคุณต้องรับผิดชอบทุกอย่างได้ได้คุณคิดว่าคุณต้อง handle ทุกอย่างให้ได้เขา handle คือถือหรือจัดการทุกอย่างให้มันได้ คุณคิด แล้วคุณบอกทุกอย่างคือความสำคัญทั้งหมด คนที่บ้านคุณนะเขาเข้าใจนะ แต่ไม่ใช่เป็นการผลักภาระ ไปหาเขาซะทั้งหมด มันไม่ใช่เป็นการไปโยนภาระให้กับคนรักคุณซะทั้งหมดเฮ้ยเธอต้องเข้าใจฉันสิ ใช่ก่อนหน้านั้นนะเขาเข้าใจไม่ให้เขาไม่เข้าใจแต่ผมบอกว่ามันตกเป็นเด็กถือเหรียญกลับหัวเนี่ยมันบอกว่า มันจะกลายเป็นภาระบางทีบางครั้งครับการที่ handle มันจะมีความสุขมากกว่ากันในตอนนี้นะช่วงอะไรคือการที่ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คุณรู้ไหมว่าคนรักของคุณเนี่ยราศีเมถุนเนี่ยเขาก็อยากช่วยเหลือคุณนะเขาก็อยากเห็นคุณอ่อนแอบ้าง บางทีบางครั้งเขาเลยเขาเห็นไพ่อย่างเงี้ยเด็กถือเหรียญกลับหัวบางทีบางครั้งเนี่ยเขาอยากเห็นคุณพลาด เขาได้เข้าไปช่วยเขาได้เข้าไปสอดแทรก เขาได้มีส่วนในชีวิตของคุณมั่ง เนี่ยคนรักคุณคิดอย่างเงี้ย แล้วคุณว่าคุณ handle ทุกอย่างทำไม ไม่ต้อง handle พลาดมั่งก็ได้หรือจงใจพลาดมั่งก็ได้เพื่อที่จะให้คนรักคุณอ่ะได้เข้ามาสอดแทรก ก็ได้ช่วยได้มีกิจกรรมร่วมกันมันเป็นช่วงเวลาใช่ครับเขาบอกห่างกันสักพัก social distancing ห่างกันสักพักเพื่อหยุดเชื้อ ใช่แต่บางทีบางครั้งมันก็ต้องสื่อสารเพื่อเกิดความเข้าใจในครอบมันเป็นช่วงเวลาที่ได้ปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับคนรักคุณกับคนในครอบครัวคู่รักได้ปรับความเข้าใจกันในการได้มองเห็นกันเราบอกคำนี้ไม่ได้แค่ว่าจะจับผิดเรื่องนู้นนี้นั่น ไม่ได้เกิดการจับผิดมันเป็นการที่บอกกล่าวกันหรือแสดงออกให้เห็นและให้อภัยกันซะมากกว่า บางครั้งบางทีคนรักก็อยากจะช่วยเหลือ ผมบอกอะบางทีเขาเขาเขาแช่งในใจต้องบอกคำนี้คนรักคนราศีมิถุนเนี่ยแช่งในใจว่า ขอให้เองพลาดขอให้เองล้มขอให้เองสะดุด ไม่ใช่เขาไม่อยากให้คุณทำไม่สำเร็จ เขาแค่อยากให้เขามีเข้าไปเป็นแบบมีส่วนร่วมมั่ง นั่นเป็นทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะ ไม่ทั้งคนที่แข็งแกร่งและคนที่อ่อนแอนะ บางทีบางครั้งเขาบอกว่าความอ่อนแอก็เปรียบเหมือนกับหนูที่ไปกัดเชือกให้ราชสีห์ หลุดจากบ่วง บางคนความแข็งแกร่งเขาก็อยากเป็นคนที่ไปเดินตอกตะปูป้งป้งป้งให้แฟน ต่อชั้นให้เสร็จ หรือขับรถไปเปลี่ยนยางสับยางให้แฟน เขาก็อยากเป็นอย่างนั้นหรือเขาอยากเป็นคนที่พาคุณไปช้อปปิ้งแล้วเข็นรถให้คุณเลือกซื้อของ ได้รู้ว่าคุณเลือกชอบแบบนี้เขาชอบแบบนี้เขาได้รู้มีส่วนร่วมกันมากขึ้นนี่คือสิ่งที่คนรักของคนราศีเมถุนต้องการก็ลองไปปรับไปใช้ดูเรามาดูกันครับคุณราศีเมถุนจะทำตัวอย่างไรจะใช้ชีวิตอย่างไรจะแสดงออกหรือปรับพฤติกรรมอย่างไรเพื่อให้ผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านี้ไปให้ได้ อืม เขาบอกว่าบางทีบางครั้งให้อภัยว่างมั่งให้โอกาสต้องบอกคำนี้นะอยู่ทำแล้วก็ตามช้ากันมากขึ้น High Princess กับหัวมันไม่อยู่อย่างอึดอัดมันต้องละความอึดอัดลงนะครับมันอึดอัดอยู่แล้วมาเจออย่างนี้ก็อึดอัดบางทีบางครั้งก็ต้องปล่อยวางละมันมั่งก็ได้ให้มันพลาดมั่งก็ได้ไม่ต้องสติ๊กทุกอย่างลงนะเวลานี้หรอก ไม่ต้องบอกทุกอย่างจะต้องสำคัญต้องทำให้เสร็จทุกอย่างจะต้องเป็นอย่างนี้นะเวลานี้หรอกไม่ต้อง ละมันมั่งก็ได้โละมันมั่งก็ได้วางมันมั่งก็ได้ ต้องบอกคำนี้เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่ให้ชีวิตของคุณเนี่ย มันสมบูรณ์มากขึ้นไง ไม่ต้อง handle ทุกอย่างที่เราคุยกันไม่ต้องไปถือทุกอย่างไม่ต้องเคลียร์ทุกอย่างให้มันสำเร็จไม่ต้องบอกทุกอย่างทุกอย่างมันมีการจัดการคุณจัดการมันสิให้มันเป็นช่องเป็น step เป็นการจัดวางเรียนรู้แล้ววางมองโดยตา มองโดยสติ มองจัดการโดยปัญญาแล้วค่อยๆทำ ไม่มีต้องรีบเร่งหรอกบางทีปล่อยมันหลุดไปมั่งก็ได้มันก็เป็นเรื่องดี คนอื่นจะได้ทำมั่งเมื่อกี้ที่เราให้ฟังว่าคนรักก็อยากให้คุณแม่งพลาดเขาได้เข้ามาช่วยมัน เนี่ยเป็นลักษณะแบบเนี้ยแล้วถามว่าต้องร้องขอไหมจริงๆบางคนเขาไม่ได้บอกอยากให้ร้องขอหรอกนะบางคนเขาไม่ได้อยากให้แต่เขาแค่ต้องการ ให้ ให้ ให้ให้หันมามองแล้วให้เขาคุณมองเห็นเขาบ้าง นั่นเนี่ยไพ่การกระทำอะไรตกเป็นราชินีพระจันทร์กลับหัวมันต้องเก็บทุกอย่างมาอึดอัดมันต้องเก็บทุกอย่างมาคิดทำงานถึงเวลานอนก็นอนพักผ่อน ถึงเวลาวางตำราก็วางตำราถึงเวลา วางงานก็ต้องวางงานนั่งดูหนังกับคนในครอบครัวนั่งเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นแลกเปลี่ยนความคิดกันบ้างก็ได้ นี่เป็นสิ่งที่คนราศี มิถุนต้องพยายามที่จะทำ นะครับแล้วการทำบุญอะไรล่ะที่ช่วยคนราศีมิถุน เสริม ชีวิตให้ดีมากขึ้น ตกเป็น Ace of Swords Ace of Swords เขาต้องบอกคำนี้ครับอืม ใครติดขัดอะไรช่วยเหลืออะไรก็ตามก็บอกว่าการที่ไปเป็นเทียนเล่มเล็ก ต่อจากเทียนเล่มใหญ่ให้เกิดความสว่างมากขึ้นการอะไรก็ตามบอกหนึ่ง การเข้าไปเป็นจิตอาสา นะครับการขอตัวเองเข้าไปอาสา นะครับเข้าไปช่วยเหลือคนนะครับที่เขาขาดแคลนทางสภาวะเวลานี้การเป็นสิ่งที่ก็ต้องพูดคุยนะครับการรับเขาเรียกว่าไงดี มัน Ace of Swords Ace of Swords คิดว่าจะทำอะไรได้ที่จำเป็น ทำไปก่อน ช่วยไปก่อนอันดับแรกเอาตัวเองก่อนนะ ให้มันไม่ต้องเป็นปัญหาคนอื่นการทำงานเยอะเกินไปอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนอื่นถูกไหมครับการทำบุญแล้วก็ทำ Ace of Swords ช่วยเหลือคนอื่นก็บอกคำนี้ อ่าที่ช่วยได้ ไปก่อนไอหนึ่งอย่างที่ผมเห็นเนี่ยเขาเรียกว่ายังไงดี Ace of เอาเขาเรียกว่าเอาตามความจำเป็นสิ่งที่มันขาดณปัจจุบันเช่นตอนนี้ทุกคนตกงานการออกไปแจกอาหารก็จะต้อง save ตัวคุณเองถูกปะ การออกไปเป็นจิตอาสาแจกน้ำนู่นนี่นั่นคุณก็ต้อง save ตัวคุณเอง นั่นเป็นการที่ทำที่สำคัญมันไม่ได้เกี่ยวกับตอนนี้คนขาดหน้ากากเพราะว่าหน้ากากคงไม่ขาดแล้วแหละได้ข่าวมาว่าโรงงานเปิดการผลิตแบบใหญ่โตมากเลยจากเศรษฐีท่านหนึ่งเจ้าสัวตั้งต่อคำนี้ทุกคนก็ต้องรู้จักทุกคนก็ต้องเห็นข่าวหน้ากากคงไม่ขาดแล้วล่ะชุดอาจจะยังขาดต้องบอกคำนี้นะแต่ก็ตามตามหน้าเสือตามความจำเป็นช่วยอะไรก็ตามเป็นเสื่อนเขาเรียกว่าที่ผมเห็นผมเห็นเป็นเทียนเล่มเล็ก มีดเล่มเล็ก ที่ยังใช้หั่นผักได้ที่ไว้ใช้เหลาดินสอได้ทำให้ดินสอมันเกรียนได้หั่นผักแล่หมูทำให้มันสามารถทำทำกับข้าวได้เป็นเทียนเล่มเล็กที่ต่อมาจากเทียนเล่มใหญ่ให้มันเกิดความสว่างทั่วถึงกันได้ในช่องในหลืบหรือในมุมที่มองไม่เห็นถูกไหม เนี่ยคือสิ่งที่คนราศี มิถุน สมควรที่จะทำนะครับโอเค ราศีมิถุนจบละ นี่